สวัสดีค่ะ พบกับก้องอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก้องจะพามาชมว่านนกคุ้มนะคะ ต้นนี้เนี่ยแม่ย่าให้มาเลยค่ะ เพราะว่าว่านนกคุ้มเนี่ยค่ะเป็นต้นไม้ที่ มีความหมายดีแล้วก็คนนิยมปลูกกัน ว่านนกคุ้มนะคะเป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีลักษณะเป็นพุ่มสูงประมาณ 20-25 เซนติเมตรนะคะ มีเหง้าใต้ดินค่ะ ลำต้นตั้งตรง มีใบเดี่ยวนะคะ แต่ว่าใบจะเรียงสลับกัน ใบจะมีใบรูปพัดค่ะ ปลายมนมีสีเขียวเข้ม ตรงขอบใบค่ะ แล้วก็ตรงกลางใบเนี่ยก็จะมีลายสีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อน ลำต้นนะคะ มีช่อดอกขึ้นมาจากลำต้นนะคะ ตรงกลาง ลำต้นนี่เลย ดอกนะคะจะมีสีม่วงอ่อน มีกลีบดอก 4 กลีบค่ะ แล้วก็ ดอกเนี่ยก้องชอบมากเลยค่ะ ตรงเกสรดอกนะคะ ในจินตนาการของก้องนะคะ ก้องมองว่าเขาอะ เป็นหน้าคน หน้าผู้หญิง มีตาแล้วก็ มีผมสีชมพู ดูแล้ว คล้ายๆกับเจ้าหญิงยังไงอย่างนั้น อันนี้เป็นจินตนาการของก้องเองนะคะ ว่านนกคุ้มนะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมปลูกในกระถางค่ะ อาจเป็นเพราะว่า สามารถนำไปวางตกแต่งในสถานที่ต่างๆได้ แต่ก็มีที่ปลูกแบบเป็นแปลง จัดเป็นสวน ก็มีเหมือนกันนะคะ นิยมปลูกโดยการแยกเหง้าค่ะ ว่านนกคุ้มจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทรายค่ะ หรือว่าดินที่มีอินทรีย์วัตถุที่ สมบูรณ์ ว่านนกคุ้มนะคะ ไม่ต้องการน้ำมากค่ะ แต่ว่ายังต้องการความชื้นอยู่ ว่านนกคุ้มนะคะ ที่แม่ให้มาเนี่ย เพราะว่าปลูกเป็นไม้ประดับ และก็มีใบและดอกที่สวยงามค่ะ และที่สำคัญเนี่ย ประเด็นหลักๆ เป็นไม้มงคลค่ะ คนโบราณเชื่อว่า เป็นว่านที่คอยคุ้มภัยอันตรายให้แก่ผู้ปลูก และคนในครอบครัว ทั้งภัยจากอุบัติเหตุนะคะ ภัยจากภูตผี ภัยจากสิ่งอัปมงคล และมนต์ดำต่างๆค่ะ รวมถึงคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดจากอัคคีภัยค่ะ นี่แหละค่ะ ความสวยงามของ ว่านนกคุ้ม และคลิปนี้ก้องขอเสนอว่านนกคุ้มเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ